จังหวัดร้อยเอ็ดครับก็มีการเลือกหนองโพที่บ้านตาหยวกตำบล ทงหลวงนะครับเป็นพื้นที่ในการที่จะร่วมกันปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจำนวน สองแสน โตครับ นายโสภณใจกริมครับผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ที่หนองโพบ้านตาหยวกตำบลทงหลวงอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งก็มีการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำในเทื่อนี้ก็เพื่อเป็นการขยายพันธุ์สัตว์น้ำและอนุรักษ์สัตว์น้ำให้มีปริมาณหลายขึ้น โดยพันธุ์สัตว์น้ำที่ปล่อยในเทื่อนี้มีจำนวนกว่า สองแสน โตโดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดได้ขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ให้ซอยกันอนุรักษ์สัตว์น้ำในพื้นที่อย่าจับสัตว์น้ำที่มีขนาดเล็กนะครับหรือใส่วิธีการจับที่ผิดกฎหมายประมงซึ่งจะเป็นการทำลายพันธุ์สัตว์น้ำโดยเฉพาะช่วงฤดูว่างไข่และเลี้ยงลูกวัยอ่อนเพื่อให้ทรัพยากรสัตว์น้ำให้สามารถแพร่ขยายพันธุ์ได้อย่างยั่งยืนต่อไปนี่ครับ